เห็นภาพอินโฟกราฟิกนี้ที่บอกว่าโวปชนแก้ปัญหาได้ดีกว่าชัชชาติ ก็คงจะหมายถึงว่าใกล้การเลือกตั้งผู้ว่ากทมเข้ามาแล้วล่ะครับ คำว่าโวก็คือคุยโวนั่นแหละครับมาจากคำว่าคุยโวปชนก็คือพรรคประชาชน ความหมายเต็มๆก็คือพรรคประชาชนคุยโวว่าแก้ปัญหาได้ดีกว่าชัชชาติหมายความว่าแก้ปัญหากทมได้ดีกว่าผู้ว่าคนปัจจุบันชัชชาติสิทธิพันธ์ ทีนี้ก็ คงจะอยู่ที่คนกทมนั่นแหละจะพิจารณาจะตัดสินว่า ใช่หรือไม่ครับ ผู้ว่าชัชชาติที่ดำรงตำแหน่งอยู่ตอนนี้แก้ปัญหาได้ดีขนาดไหน คนที่จะเข้ามาแทนผู้ว่าชัชชาตินั้นจะดีกว่าผู้ว่าชัชชาติจริงไหมอันนี้ผมว่าคนกทมจะเป็นคนพิจารณาตัดสินเอาเองครับ นี้จากที่ผ่านๆมา เลือกตั้งใหญ่คือเลือกตั้งสสที่ผ่านมานั้นกทมมีทั้งหมด33เขต แต่คนกทมเทคะแนนให้พรรค ก้าวไกลหรือว่าพรรคประชาชนตอนนั้นนะครับ ถึง32คน32เขต เหลือให้พรรคเพื่อไทยแค่เขตเดียวทีนี้ถามว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นปัญหาฝุ่น PM 2.0 2.5 แล้วแต่นะครับว่า แก้ปัญหาได้มากน้อยแค่ไหน แล้วตรงนี้คนกทมจะเป็นเกณฑ์ประเมินว่าแก้ปัญหาได้ดีกว่าผู้ว่าชัชชาติหรือไม่อันนี้ฝากให้คนกทมคิดเอาเองก็แล้วกันนะครับ
หัวใจคืออย่าไปโทษเกษตรกรนะฮะเราต้องไม่โทษเกษตรกรเพราะว่าเกษตรกรเองเนี่ยเขาก็มีรายได้น้อยอยู่แล้ว ถ้าเราโยนภาระทุกอย่างให้เกษตรกรเนี่ยจะทำให้เขายิ่ง อยู่ลำบากมากขึ้นน่ะเพราะว่าการเผาบางทีมันเป็นวิธีที่ถูกที่สุดนั้นเราก็มีหน้าที่ต้องช่วยอย่างที่เราจัดหาเครื่องอัดฟางให้เอาเจ้าที่มาช่วยเทคโนโลยี แล้วก็มีเนี่ยทำ กรมวิชาการเกษตรก็ช่วยเรื่องหัวจุลินทรีย์ย่อยสลายก็คือไถกลบไปเลยคืออาจจะมีพรีเมียมขึ้นนิดหน่อยแต่เพื่อว่าให้ช่วยเกษตรกรอ่ะที่เขาอาจจะต้องมีต้นทุนเพิ่มขึ้นในการไม่เผานะ
จะว่าไปแล้วคนกทมเลือกตั้งทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นเลือกตั้งสกสข หรือว่าจะเลือกตั้งสส หรือว่าเลือกตั้งผู้ว่า คนกทมมักเลือกตามกระแสครับไม่ได้มี ดุลพินิจอะไรมากมายหรอกครับพูดอย่างนี้เหมือนกับว่าทัวร์จะมาลงผมเองนะครับ ก็คืออยากจะให้ดูว่าทุกครั้งที่ผ่านมาคนกทมเลือกตั้งมักจะเลือกตามกระแสตามอารมณ์ตัวเอง เป็นจังหวัดที่มีความอ่อนไหวมากครับ คือไม่ได้พิจารณาจากผลงานหรอกถ้าเทียบกับคนต่างจังหวัดหรือว่าคนที่มีการศึกษาน้อยกว่าคนกทมครับ คนกทมนี้เลือกตั้งมักตามกระแสที่ปลุกปั่นขึ้นมาไม่มักเข้าไม่ถึงข้อมูลที่แท้จริงถ้าพูดอย่างหนึ่งนะครับ มักจะฟีเวอร์เป็นช่วงๆเป็นครั้งๆไปไม่ว่าจะเป็นสมัย พรรค พลังธรรม คนกทมก็เทคะแนนให้พรรคพลังธรรมสุดท้ายแล้วผลงานเป็นอย่างไรอันนั้น ถ้าคนมีอายุหน่อยหรือว่าผ่านการเลือกตั้งมาหลายครั้งแล้วก็คงจะเห็นนะครับว่าเคยเทคะแนนให้พรรคพลังธรรมและสุดท้ายเป็นยังไงพรรคพลังธรรมตอนนี้อยู่ไหนมีผลงานเชิงประจักษ์ให้คิดถึงให้หวนลึกถึงได้มากน้อยแค่ไหน หรือ เทคะแนนให้พรรคประชากรไทยอย่างนี้ก็เคยมีแล้วครับก็เคยมีเคยเกิดขึ้นแล้วถามว่าแล้วเป็นอย่างไรทุกวันนี้ก็ยังลุกลี้ลุกลนลุกผีลุกคนอยู่นะครับหรือบางครั้งก็เทคะแนนให้พรรคประชาธิปัตย์ ยกทั้งจังหวัดยกทุกเขตให้พรรคประชาธิปัตย์ก็มีสุดท้ายแล้วผลงานเป็นอย่างไรนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าของพรรคประชาธิปัตย์ไม่ว่าจะเป็นสสของพรรคประชาธิปัตย์หรือว่านายกรัฐมนตรีที่มาจากพรรคประชาธิปัตย์สุดท้ายแล้วกทมพัฒนาไปอย่างไรอันนั้นฝากไว้พิจารณานะครับตอนปัจจุบันนี้ก็เหมือนกับว่าเทคะแนนให้พรรค อนาคตใหม่พรรคก้าวไกลพรรคประชาชนซึ่งทั้ง3พรรคนี้ก็ วิวัฒนาการมาจาก พรรคอนาคตใหม่นั่นแหละครับ ปัจจุบันนี้จะบอกว่าคนเทคะแนนให้พรรค นี้ก็คงไม่ผิดนัก ผมว่ามันก็เป็นการเทคะแนนตามกระแสตามฟีเวอร์ตาม ความอ่อนไหวของคนกทม ถามว่าคนกทมพินิจพิจารณาตัดสิน เลือก ผู้ว่าหรือว่าเลือกสสเลือกสกนั้นจากผลงานจริงหรือไม่หรือว่า เลือกจากกระแสฟีเวอร์หรือว่ากระแสที่ถูกปลุกปั่นขึ้นมาอันนี้ฝากให้คนกทมหรือว่าคนจังหวัดอื่นๆลองมองดูนะครับว่ากทมเป็นอย่างที่ผมพูดไหม บางคนบอกว่าคนกทมนี้มักอยู่ฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาลหมายความว่าถ้ารัฐบาล มาจากพรรคการเมืองหนึ่ง คนกทมก็จะเลือกสสหรือว่าเลือกผู้ว่ากทมจากพรรคการเมืองหนึ่งคือฝ่ายตรงกันข้ามกับรัฐบาลตลอดผมว่าจริงๆไม่ใช่ครับคนกทมมักจะเลือกตามอารมณ์ตามกระแสมากกว่า เพราะบางครั้งที่รัฐบาลเป็นพรรคประชาธิปัตย์ คนกทมก็เลือกคนประชาธิปัตย์อยู่ครับ จะว่าไปแล้วตอนนี้เหมือนกับว่าคนกทมเลือกคนเพื่อไทย แต่จริงๆแล้วถ้ามองอีกอย่างหนึ่งก็คือเลือกตั้ง ผู้ว่ากทมนี้เกิดขึ้นก่อนเลือกตั้งใหญ่นะครับ ก็เกิดขึ้นก่อนเลือกตั้งสส คนกทมเลือกผู้ว่าชัชชาติก่อนที่จะมีการเลือกตั้งใหญ่แล้วคนทั่วประเทศ หรือว่าคนส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งเลือก เพื่อไทย ตอนนี้ จะบอกว่าเพื่อคนกทมเลือกฝั่งเดียวกันกับเพื่อไทยก็คงไม่ถูกนักครับเพราะว่าผู้ว่าชัชชาติก็ไม่ได้สังกัดพรรคเพื่อไทย แต่เคยเป็นผู้สังกัดหรือว่าเคยเป็นผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยนั้นหรือไม่อีกเรื่องหนึ่งครับ แต่ถ้าพูดอย่างโดยรวมก็คือคนกทมมักจะอยู่ตรงกันข้ามกับรัฐบาลครับ ทีนี้ประเด็นต่อมาปัจจุบันนี้หลายๆคนก็คงจะพอทราบว่าผู้ว่าชัชชาตินั้นมาจากพรรคไหน เลือกตั้งครั้งหน้าเขาอาจจะไม่เทคะแนนให้พรรคเพื่อไทยก็ได้ครับ เมื่อไม่เทคะแนนให้พรรคเพื่อไทยก็มันก็อาจจะเข้าทางที่พรรคประชาชนคุยโวไว้ว่า มีผลงานดีกว่าชัชชาติก็ได้แต่ถ้าเอาผลงานมาวัดกันจริงๆผมว่า มันก็คงจะเทียบไม่ได้หรอกครับ อันนี้ผมพูดในฐานะที่ว่าไม่ใช่คนกทมนะครับ แต่ผมยืนยันได้อย่างหนึ่งก็คือคนกทมนี้มักเลือกตามกระแส ไม่ได้พิจารณาจากผลงานจริงๆครับ ไม่ได้พิจารณาจากผลงานเหมือนคนต่างจังหวัด ที่ได้ประโยชน์จากนโยบายของรัฐบาลแล้วจะเลือก พรรคนั้นๆมาเป็นรัฐบาลหรือว่ามาเป็นผู้บริหารมาเป็นสสของจังหวัดตัวเอง แต่คนกทมนี้มักจะเลือกตามกระแสครับ ตามกระแสตามความต้องการตามอารมณ์ของตัวเอง ถ้าพูดอย่างหนึ่งก็คือไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของข้อเท็จจริงความเป็นจริง แต่เลือกจากความต้องการหรือว่า กระแสหรือว่าความอ่อนไหว ทางการเมือง หรือว่าความเข้าใจทางการเมืองของตัวเอง ไม่เหมือนกับความเข้าใจทางการเมืองของคนต่างจังหวัดครับ ก็ฝากให้เป็นอนาคตของคนกทมก็แล้วกันว่าจะเลือกพรรคประชาชน โดยเชื่อว่ามีผลงานหรือไม่มีผลงานคนกทมก็เลือกได้ ถ้าคนกทมอยากจะเลือกทำนองนี้นะครับ ผมพูดไว้ประมาณนี้ ก็คิดว่าคนกทมหลายคนก็คงจะไม่เห็นด้วยนะครับไม่เห็นด้วยก็แย้งมานะครับว่าที่ผมพูดนั้นผิดตรงไหนที่บอกว่าคนกทมมักจะเลือกตามอารมณ์ตามกระแสตามความอ่อนไหวทางการเมือง หรือว่า ความเข้าใจทางการเมืองของคนกทมเองครับปี 2569 คือปีหน้าจะมีการเลือกตั้งผู้ว่ากทมใหม่แล้ว ก็รอลุ้นดูนะว่า สิ่งที่ผมพูดวันนี้จะเป็นจริงอย่างที่ผมพูดไหมคนกทมจะเลือกอย่างที่ผมพูดไหมหรือว่าจะฉีกออกจากแนวเดิมที่เคยมีมาครับอันนี้ฝากไว้พิจารณากัน ก็แล้วกันครับ